สวัสดีครับ แนวทางการใช้คำถามมาตรฐานในการขายประกันชีวิต เพื่อให้พนักงานขายสามารถควบคุมการสนทนา และเข้าใจความต้องการของผู้มุ่งหวังได้อย่างลึกซึ้ง แนวคิดหลัก ความสำคัญของการฝึกฝนและทักษะ พนักงานขายที่ไม่ได้ผ่านการฝึกฝน ศึกษา ค้นคว้า อาจไม่สามารถจัดการกับผู้มุ่งหวังได้ ซึ่งเป็นผลมาจากการขาดความรู้ ความประมาท การขาดความทุ่มเท หรือความไม่สนใจในอาชีพของตน ความรักและความห่วงใยที่แท้จริง อ้างอิงคำสอนของมิสเตอร์อลันทาน ว่าในโลกนี้ไม่มีใครรักหรือห่วงใยใครอย่างแท้จริง นอกจากพ่อแม่ ซึ่งแม้แต่ความรักของพ่อแม่ก็อาจไม่ใช่ความสุขเสมอไป คำถามมาตรฐานไม่ใช่แค่การบอกเล่า คือการใช้คำกล่าวที่มีผลมากกว่าการบอกเล่า โดยการนำเสนอทีละประโยค เพื่อกระตุ้นความคิดของผู้มุ่งหวัง การนำเสนอและการโต้แย้ง ตัวอย่าง ส่วนนี้แสดงตัวอย่างสถานการณ์การสนทนา ระหว่างพนักงานขายกับผู้มุ่งหวัง พร้อมข้อโต้แย้งที่อาจเกิดขึ้น ประเด็นที่ยกขึ้น โครงการเงินทุนเพื่ออนาคตของบุตรหลาน พนักงานขาย เมื่อลูกของคุณเรียนจบ จะมีเงินทุนให้พวกเขาเริ่มต้นชีวิต 1 ล้านบาท ผู้มุ่งหวังอาจโต้แย้ง จริงหรือ คุณกำลังพูดถึงอะไร ผมได้ยินว่าผลประโยชน์หลักคือ ถ้าลูกมีทุนเริ่มต้นชีวิต รุ่นเราต้องสู้เพื่อชีวิตมาตลอดชีวิต แล้ว 1 ล้านบาทมันมีประโยชน์อะไร ถ้าลูกไม่เก่ง หรือถ้าเก่งแต่ไม่มีเงินล้าน พวกเขาก็อาจอยู่ไม่รอด สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เรื่องนี้ ความแข็งแกร่งของบริษัท พนักงานขาย บริษัทของเราแข็งแกร่งมาก เป็นบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในอุตสาหกรรมติดต่อกัน 7 ปี ผู้มุ่งหวังอาจโต้แย้งจริงหรือ หรือเป็นบริษัทอื่น ผมต้องตรวจสอบว่าจริงหรือไม่ เป็นการพูดที่ผู้มุ่งหวัง มองว่าพนักงานขายกำลังขายของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับผู้มุ่งหวัง ผลตอบแทนที่สูงกว่าดอกเบี้ยธนาคาร พนักงานขาย ผลตอบแทนของบริษัทเราสูงกว่าดอกเบี้ยธนาคาร ผู้มุ่งหวังอาจโต้แย้ง จริงหรือ หรือสูงกว่าเท่าไหร่ ผมจะได้อะไรเพิ่มเท่าไหร่ถ้าผมฝากธนาคาร ผมฝากธนาคารมา 20-30 ปีแล้ว และฉันไม่เห็นดอกเบี้ยอะไรเลย ความมั่นคงและผลตอบแทนที่ดีที่สุด พนักงานขาย แม้ว่าบริษัทของฉันจะไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นบริษัทที่ดีและมั่นคง ผลตอบแทนสำหรับลูกค้าดีที่สุด คุณวางใจได้เลย ผู้มุ่งหวังอาจพยักหน้าแสดงความเข้าใจหรือยอมรับ แต่ในใจอาจยังสงสัย การค้นหาและทำความเข้าใจผู้มุ่งหวัง การทำความเข้าใจความคิดและความรู้สึกของผู้มุ่งหวังเป็นสิ่งสำคัญ แทนที่จะคาดเดาจากภาษากาย ควรใช้คำถามโดยตรงเพื่อดึงข้อมูลที่แท้จริงออกมา ตัวอย่างคำถามเพื่อทำความเข้าใจ เรียนผู้มุ่งหวัง โดยส่วนตัวคุณรู้สึกอย่างไรกับประกันชีวิต เรียนผู้มุ่งหวัง โดยส่วนตัวคุณรู้สึกอย่างไรกับกรมธรรม์ประกันชีวิต เรียนผู้มุ่งหวัง โดยรวมแล้วคุณรู้สึกอย่างไรกับบริษัทประกันชีวิต เรียนผู้มุ่งหวัง คุณเคยมีประสบการณ์ใด ๆ กับประกันชีวิตบ้างไหม เรียนผู้มุ่งหวัง คุณคิดว่าตัวแทนประกันชีวิตที่ดีควรเป็นอย่างไร เรียนผู้มุ่งหวัง คุณคิดว่าบริษัทประกันชีวิตที่ดีควรเป็นอย่างไร เรียนผู้มุ่งหวัง คุณคิดว่าอะไรจะทำให้ประกันชีวิต หรือตัวแทนประกันชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ หลักการทุบปาก คือการเปิดโอกาสและรอคำตอบจากผู้มุ่งหวังอย่างอดทน จนกว่าพวกเขาจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมา วิธีนี้จะช่วยให้เรารู้แน่ชัดว่าเขาเชื่ออะไร และรู้สึกอย่างไรกับอนาคต การสนทนาต่อจากนี้จะขึ้นกับคำตอบของผู้มุ่งหวังทั้งหมด และจะช่วยให้เราตัดเนื้อหาและหัวข้อที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปได้ เชิญใส่อ้ออุปกรณ์ การพูดที่กระตุ้นความคิด ตัวอย่างคำกล่าวที่กระตุ้นให้ผู้ฟังคิดในหลาย ๆ ด้าน คุณเคยรู้จักเพื่อนบางคนที่ดีกว่าเพื่อนเก่าที่คุณรู้จักมานานหรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่คนที่ไม่รวยเท่าคนรวยจะเป็นเพื่อนที่ดีกว่า เป็นไปได้ไหมที่บริษัทที่ตั้งขึ้นทีหลังจะให้บริการที่ดีกว่าบริษัทที่ตั้งขึ้นก่อน เป็นไปได้ไหมที่เพื่อนที่รวยกว่าบางคนอาจไม่ใช่เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ เป็นไปได้ไหมที่เพื่อนที่ไม่รวยคือเพื่อนแท้ของคุณ เป็นไปได้ไหมที่เพื่อนที่เคยถูกดูถูกจะกลายเป็นคนรวยกว่า เป็นไปได้ไหมที่บริษัทใหม่ๆ เสนอผลตอบแทนที่ดีกว่ากับบริษัทเก่าๆ เป็นไปได้ไหมที่เพื่อนที่คุณรู้จักทีหลังน่าเชื่อถือกว่าเพื่อนที่คุณเคยเชื่อถือมาก่อน คำถาม 5 ข้อ อ้างอิงจากวิศวกรคุณโทนี่จี นี่คือชุดคำถามมาตรฐานที่ออกแบบมาเพื่อนำไปสู่ข้อสรุปที่ต้องการ พนักงานขาย ขอโทษนะครับ ผู้มุ่งหวัง คุณทำงานมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ ผู้มุ่งหวัง ผมทำงานตั้งแต่เรียนจบแล้วครับ หรือยังครับ ตอนนี้ผมเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ พนักงานขาย ถ้าผมต้องแบ่งคุณสมบัติของคุณออกเป็นส่วนเล็กๆ มีแค่2คนคือสามีภรรยาใช่ไหมครับ ผู้มุ่งหวัง ชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับ พนักงานขาย เป็นอย่างนั้นหรือครับ ผมผิดแล้ว ในเรื่องงาน ผมคิดว่าคุณก้าวหน้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับ พนักงานขาย ผมขอถามตรงๆ ถ้าคุณถูกขอให้เก็บเงิน 94% ของรายได้ต่อเดือน และต่อปี คุณจะเก็บได้ไหมครับ ผู้มุ่งหวังทำไมล่ะครับ หรือใครจะเก็บได้ เก็บไม่ได้หรอกแล้วจะเอาอะไรใช้ทำไมล่ะครับ พนักงานขายยิ้ม เก็บได้ไหมครับ ผู้มุ่งหวัง น่าสิทำไมล่ะครับ พนักงานขาย ขอโทษนะครับ ผู้มุ่งหวัง ผมขอถามตรงๆ ว่าจะเกิดอะไรกับครอบครัวของเรา ถ้า 94% ของรายได้ของเราหายไป ผู้มุ่งหวังเงียบ รอคำตอบ หรือเงียบ คงอยู่ไม่ได้ ไม่มีเงินใช้ พนักงานขาย ขอโทษนะครับ ผู้มุ่งหวัง ถ้าผมสามารถแสดงให้คุณเห็นได้ว่าเงิน 6% ที่คุณเก็บไว้ สามารถป้องกันไม่ให้เราสูญเสีย 94 ที่เหลือได้ คุณจะสนใจไหมครับ ผู้มุ่งหวัง โอ้ น่าสนใจ ประโยชน์ การใช้คำถามมาตรฐานและเทคนิคการสนทนาที่กล่าวมาข้างต้น มีประโยชน์ต่อพนักงานขายดังนี้ ควบคุมการสนทนาได้ดีขึ้น พนักงานขายสามารถนำการสนทนาไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของผู้มุ่งหวัง ทำให้พนักงานขายสามารถระบุความเชื่อ ความรู้สึก และความกังวลของผู้มุ่งหวังได้อย่างแม่นยำ นำเสนอประโยชน์ที่ตรงจุด เมื่อเข้าใจผู้มุ่งหวังแล้ว การนำเสนอประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ เช่น ประกันชีวิต จะสามารถมุ่งเน้นไปที่ประเด็นที่ผู้มุ่งหวังให้ความสำคัญโดยตรง เพิ่มโอกาสในการปิดการขาย การสนทนาที่เป็นระบบ และเข้าใจความต้องการของผู้มุ่งหวัง จะนำไปสู่ข้อสรุปที่ต้องการได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับ